ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ผมโจนะครับ จาก Jowatch หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้หยิบ INVICTA นะครับ มารีวิวนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเอ่อ INVICTA Grand Diver นะครับ Automatic นะครับ มือ สอง นะครับเอ่อ INVICTA นะครับ เป็นแบรนด์ที่คนไทยไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ จะต้องเป็นกลุ่มที่เอ่อเล่นนาฬิกาพอสมควรนะครับ ถึงจะรู้จักยี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าทางต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะทางยุโรปอเมริกาเนี่ย เป็นนาฬิกาที่ดังมากนะครับ แล้วก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ผลิตนาฬิกาดีๆ ออกมาสู่ตลาดเยอะแยะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราพามาดูนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า INVICTA Grand Diver นะครับ INVICTA Grand Diver เนี่ยเป็นนาฬิกา automatic นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างดีมากนะครับ และราคาไม่แพงมาก ก็ไซส์ก็ขนาดนะครับ สี่สิบสอง มิล เอ่อ สี่ สี่สี่ ครับ สี่สี่ ไม่รวมมะยมนะครับ เป็นไซส์ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็ไซส์กำลังดีครับ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ feeling ก็เหมือนแนวพวก Omega Seamaster อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้นาฬิกาตัวนี้มันน่าสนใจอย่างนี้ครับ มันมี detail เยอะมากเลยนะครับพี่ อันดับแรกเลยคือ นี่ครับ มีโลโก้นะครับ เป็นรูปนักประดาน้ำนะครับ อยู่ที่หัวสายนะครับ มีพิมพ์นะครับ พิมพ์เป็นเป็นร่องลึกลงไปนะครับ เขียนว่า Grand Diver นะครับ และตรงมะยมก็จะมีมีรูปหัวนักดำน้ำอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวกล้องซูมก่อนปื๊ดนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีการปั๊มโลโก้ว่า INVICTA ด้วยเป็นตัวปั๊มปั๊มต่ำลงไปนะครับนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเครื่องโชว์เครื่องนะครับเอ่อทานโทษนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อน บานพับนะครับเป็น double lock นะครับ แล้วก็เป็นตัว clasp ของเขาเนี่ยจะเป็นหลังเต่าด้วยซึ่งผมชอบมากนะครับ เหมือนโอเมก้าเลยนะครับ ด้านหลังของสายยังมีปั๊ม INVICTA เต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับปึ๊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 บเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเขียนว่า stainless steel นะครับ มาดูด้านเครื่องครับ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวที่โชว์เครื่องนะครับ เป็นโชว์ที่คือเครื่องนะครับ เครื่องของเขาเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเป็นเครื่องนะครับ base เครื่องคล้ายๆกับพวก Seiko The Fang นะครับ ก็คือว่าขึ้นลานมือได้นะครับโรเตอร์ขึ้นลานสองทางนะครับแฮกเข็มได้นะครับ เป็นเครื่องตัวนี้มันจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นรหัส เอ็น เอส สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นเครื่องตัวหนึ่งที่ที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับในในนาฬิการาคาไม่แพงมาก มะยมนะครับ เป็นมะยมขันเกลียวนะครับ ให้ดูเกลียวนะครับ เป็นมะยมขันเกลียวนะครับ ขึ้นลานมือได้นะครับ มีเลนนูนให้ด้วยนะครับสำหรับสองวันที่นะครับ มาครบนะครับ เข็มนะครับก็เป็นเรืองแสงเป็นพรายน้ำทั้งหมดนะครับสังเกตที่ปลายของของเข็มวินาทีนะครับ จะมีรูปโลโก้ปีกนกของ INVICTA นะครับ ซึ่งทำ detail ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ INVICTA หรือตัวโลโก้นักประดาน้ำเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนูนขึ้นมานะครับ ไม่ไม่ใช่สกรีนไปเปล่าๆนะครับ ตัวนี้จริงๆ ถ้าเกิดจับใส่เครื่องสวิสนะครับ ผมว่าราคา ทะลุ ผมว่าต้องมีหมื่นกว่าๆสองหมื่นหลังจากลดแล้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย INVICTA เนี่ยจะทำเป็น Budget Watch ก็คือทำเป็นนาฬิกาที่คุณภาพดีนะครับ แต่ว่าซื้อหาได้ง่ายนะครับ ก็เลยทำใส่เครื่องญี่ปุ่นมาแทนนะครับ จะได้ราคาถูกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพายน้ำให้ดูนะครับ นี่นะครับพายน้ำก็ขึ้นสว่างหมดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นเหมือนตาเปล่าหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นตื้ดเต็มไปหมดเลยนะครับ แม้แต่วงนอกนี่นะครับ ก็ก็มีพรายน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง ลอง เอามือป้องให้ดู นี่นะฮะขึ้นหมดนี่ขนาดแช่แบบเบาๆนะครับ ไม่ได้แช่มากนะครับ ก็สว่างนะครับ สมกับเป็น Diver Watch นะครับ ตัวนี้นะครับ โจนะครับขายอยู่นะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ มีอยู่ตัวเดียวนะครับ เป็นมือสองนะครับ มือสองตัวนี้ก็ค่อนข้างใหม่มาก มีรอยเฉพาะเนี่ยเนี่ยมีรอยเนี้ยครับ บางๆตรงเนี้ยนะครับ อยู่นะครับ ฝั่งเดียวด้วยนะครับ ฝั่งด้านในไม่มีนะครับ ฝั่งด้านในจะไม่มีรอยเลย ตัวเรือนก็เรียบร้อยดี ไม่มีรอยอะไรนะครับ ฝาหลังนะครับ เครื่องยังไม่เคยเปิดนะครับ ใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็นกันน้ำสามร้อยเมตรนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมาก ส่วนตัวใหม่โจก็มีนะครับ ยังไงถ้าสนใจลองลองติดต่อมาดู แต่ว่าตัวใหม่ก็อาจจะราคาแพงกว่านี้นิดนึงนะครับ นี่ นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ได้ได้ของดีในราคาถูกนะครับ ให้เครื่องดีนะครับ material ต่างๆ ดีหมดนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ก็ เอาไว้นะครับ เป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ INVICTA แล้วก็ ไม่รู้จะหาข้อมูลที่ไหน ไม่มีใครมารีวิวให้ดูนะครับ ก็โจก็จัดให้แล้วนะครับ ยังไงก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับรีวิวอื่นนะครับสำหรับ Jowatch หนึ่งหกแปด ดอท คอม สวัสดีครับ